นิทานดราม่า กฎเงาแห่งเงิน อำนาจ และใจคน EP 2 ฆ่าคนเก่าในหัวตัวเอง ก่อนที่โลกจะฆ่าคุณ คืนที่เรตัดสินใจเปลี่ยน ไม่ได้มีเสียงฟ้าผ่า ไม่ได้มีแรงบันดาลใจสวยงาม มีแค่ความเงียบกับความจริงข้อหนึ่งที่แทงใจเขาแรงกว่าความจน โลกนี้ไม่ได้รังเกียจคนจน แต่มันดูถูกคนที่คิดว่าตัวเองเหนือเกม เรนั่งอยู่หน้ากระจก มองหน้าตัวเองนานกว่าที่เคย และเขาเห็นบางอย่าง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความหลงตัวเอง เขาเคยเชื่อว่า ความรู้เท่ากับความได้เปรียบ ความขยันเท่ากับความยุติธรรม ความซื่อเท่ากับความปลอดภัย ทั้งหมดนั้นใช้ได้แค่ในนิทานที่ไม่มีตลาด ในโลกจริง คนที่รอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่อ่านอารมณ์คนออก กฎข้อที่ 2 ของคน 1%ถูกเขียนไว้แบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษรว่า ถ้าคุณไม่กล้าหน้าหนา คุณจะเป็นทรัพยากรของคนหน้าหนา เรเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ แต่เจ็บปวดกับศักดิ์ศรีที่สุด เขาหยุดพูดความจริงทั้งหมด แล้วเริ่มพูดแค่ความจริงที่ขายได้ เขาหยุดอธิบายยาว แล้วเริ่มพูดสั้น ให้คนฟังรู้สึกฉลาด แม้จะเข้าใจไม่หมด เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่า คนไม่ได้จ่ายเงินเพื่อความรู้ คนจ่ายเงินเพื่อความรู้สึกว่าเลือกถูก นี่คือจิตวิทยาด้านมืดที่โรงเรียนไม่สอน ถ้าคุณทำให้คนรู้สึกโง่ เขาจะเกลียดคุณ แต่ถ้าคุณทำให้คนรู้สึกฉลาด เขาจะปกป้องคุณ แม้คุณจะโกหกเขาก็ตาม เรทดลอง เขาเปลี่ยนวิธีพูด เปลี่ยนวิธีเล่า เปลี่ยนท่าทาง เขาไม่ได้เก่งขึ้น แต่ดูแพงขึ้น และมันได้ผลเร็วอย่างน่าขยะแขยง คนเริ่มฟัง เริ่มถาม เริ่มเชื่อ เรเริ่มรู้สึกผิด แค่ช่วงสั้นๆ ก่อนที่เงินก้อนแรกจะลบความรู้สึกนั้นจนหมด นี่คือกฎข้อ 3 ของโลกเงินจริง ศีลธรรมจะดังที่สุดตอนที่คุณยังไม่มีทางเลือก เมื่อคุณเริ่มมีเงิน เสียงศีลธรรมจะเบาลงเอง ไม่ใช่เพราะคุณเลว แต่เพราะคุณเริ่มเห็นว่าทุกคนเลือกผลประโยชน์ก่อนเหตุผลเสมอ เรเริ่มมองคนเป็นพฤติกรรม ไม่ใช่ตัวตน คนโลภขายความหวัง คนกลัวขายความมั่นคง คนหลงขายภาพลักษณ์ คนอิจฉาขายทางลัด เขาไม่ได้บังคับใคร เขาแค่วางเหยื่อ แล้วปล่อยให้กิเลสทำงานแทน นี่ไม่ใช่ความชั่ว แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติคน และวันที่เรยอมรับความจริงข้อนี้ได้ เขารู้ทันทีว่า คนเก่าในหัวเขาตายไปแล้ว คนที่เชื่อว่าความดีจะคุ้มครอง คนที่เชื่อว่าความรู้จะพูดแทนตัวเอง คนที่เชื่อว่าคนอื่นจะยุติธรรม ถูกฝังเรียบร้อยโดยไม่มีใครร่วมงานศพ แต่จำไว้ให้ดี นี่เป็นแค่ด่านแรก เพราะการหาเงินให้ได้ไม่อันตรายเท่ากับการเริ่มเชื่อว่าตัวเองฉลาดกว่าเกม EP 3 ผมจะเล่าให้คุณฟังว่าเรออกแบบตัวตนใหม่ยังไง ให้คนเชื่อทั้งที่เขาไม่ได้เปลี่ยนสาระข้างในเลย และตรงนั้นแหละ เงินจะเริ่มไหลเอง